สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม วันนี้มาหาตำแหน่ง ปลูกต้นต้นอะไรนะเมย์ ต้นยางอินเดียนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เราย้ายที่ จากที่เดิมด้านหน้าพอยกขึ้นมาเนี่ยรากเต็มพื้นเลย เอฟ ซี รากที่อยู่ข้างล่างแล้วแม่ก็เลยโทรสายตรงมาเลยนะครับบอกว่า ถ้ายกออกมาแบบเนี้ยต้องรีบลงพื้นเลยเพราะว่า รากมันเนี่ยที่อยู่ซ่อนไซไปที่ใต้ดินเนี่ยมันมันโดนดึงดึงออกมานะครับ มันจะแห้ง
ชีต้าจะไปทำความสะอาดที่ไหนล่ะ ชีต้า
ชีต้าเอาไปตากไว้
ชีต้าจะทำความสะอาดที่ไหน
เอาไปตากไว้
จะไปเช็ดอะไร ฮะจะไปเช็ดอะไร
นะขอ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 มาขอขอขอ อืม ดูนะ หนึ่งสองปึ๊บอ่ะโยน ปึ๊บ เอามาเอามาเอามาชีต้า เอามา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 เออเอาเก่ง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  ปึ๊บเออปล่อยปล่อยโอเค นี่นะ ปึ๊บไป
เดี๋ยวมันจะฝึกคาบแต่ผ้าอีก
อ่ะ
เอ่อด้วยคำสั่งเมียที่บอกว่า ทำการบ้านด่วนนะคะว่าจะเอาต้นยางอินเดียไปไว้ไหน
อ่ะขึ้นรถ
แล้วคืนนั้น เมื่อคืนแม่พี่หนิงก็โทรมาลงดาบบอกว่าลงเดี๋ยวนี้ <laughs> สิตายเด้อ หูอยู่บ่ ฮะ
หูยู
<laughs>
หูเลย หูยูครับ อ่ะขึ้นรถ เดี๋ยวไปเอาต้นไม้
ไป ไปเอาต้นไม้
แล้วเมย์ก็บอกว่าเห็นบอคอยบอกแล้ว
เออ พี่ต่อ อ่ะหนูขับนะ พี่ถือ
เนี่ย เอฟ ซี มันมีรากข้างล่างเห็นไหมครับ
โอ้ย
เนี่ยรากข้างล่าง
ต้นไม้มันคนคงบอกปล่อยฉันไปเกิดเถอะเกิดใหม่เถอะ
อ่ะอ่าเตรียมเตรียมลากรถเตรียมลากเตรียมลากไป
ไปนู่นไปนู่น นี่ชูก้าเขากินวิตามินแล้วนะ
อี โอ้รู้สึกแข็งแรงนะเนี่ย นำขบวน แห่ต้นไม้ ไปชีต้า นำขบวน ชีต้า แล้วก็ชูก้านำขบวนต้นไม้ไป อย่าไปจับนะมี เสี้ยนปักมือพี่
เนี่ยดึงออกก่อน สิ เอาน้ำปะ
อ้าว ด่วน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  คำสั่งคุณแม่
เทียบ เออ เป็นไง
พอดี
ต้องเอาลงอีกหน่อย
อยู่ประมาณสักสิบเซน
ต้องอุ้มอย่างนี้แล้วพี่ต้อง
เนี่ยค่อยๆล้างนี่ออก พอละ ทำไมเนี่ย
โอเคให้หนูจับไหม
อืม
ไว้หมด รอบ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 
ไว้โรยข้างใน แต่เราโรยข้างนอก
ซื้อมาตั้งปีหนึ่ง
<laughs> ปีหรือปีกว่า
อืมตั้งแต่อยู่ข้างบน
ทำไมหน้าส้มอย่างนี้
หนูบอกแล้วให้ไปกินน้ำผงผัก ไปกินน้ำผงผัก
ดูก้น
รากก็เยอะพอๆกัน
รากเยอะพอๆกันเลย
สงสารต้นไม้มาก
โตเร็ว
จะเอาดินดำลงก่อนขึ้น
ดำดินดำลงก่อนก็ได้
แมว
เอา แมวมาจากไหนน่ะ โอ้โหมาเล่นสาวเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาดินดำก่อน
ดินดำมาก่อนใช่ไหม โอเค
จะรอดไปเนี่ย หันไปข้างหน้าไหม
โอ้พอดีเลย
เออได้แล้วล่ะ ไม่ไม่หันอันนี้ไปฝั่งโน้น
อันนี้เหรอ
หันนี่เออ เออประมาณนี้ อืมนี่ไง เขาบอกให้ปลูกห่างจากรั้วบ้านใช่ไหม
นี่ห่างอยู่ห่างประมาณ สามสี่ เมตรเลยนะ พอดีเลย ข้างหลังเป็น อิฐดินประสานข้างหน้าเป็นใบใหญ่แบบนี้เข้าเข้ากันพอดีเลย
ตอนที่พี่มารดนี่มันเหลืองหมดเลยปะ
เหลืองหมดละ
มันบอกตายแล้วไม่ตายแล้ว
พอดีเป๊ะเลย
อืมมันสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะนะ ช่วงนี้ใบไม้แห้งมันร่วงจากต้น ใหญ่ๆนี่นะคะ ได้ใบไม้ ใบใหญ่มาก